น้องหยกสวรรค์ส่งฉันมาเกิดเพื่อเป็นพญาอินทรีที่โบยบิน คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแบ่งปันข้อมูลข้อคิดนะคะ และเพิ่มพลังบวกค่ะเจ็ดเทคนิคนะคะ การวิเคราะห์ลูกค้าเจ็ดแบบลูกค้าแบบที่ห้าทำไมคะคือเขากำลังแก้ปัญหาด้วยวิธีอื่นๆอยู่อย่างเขาคือไม่ได้แก้ปัญหาด้วยวิธีอ่าใช้ผลิตภัณฑ์หรืออะไรของเราก็แล้วแต่นะคะ อย่างที่เรารู้กันนะ การแก้ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้มีด้วยวิธีการเดียว มันมีหลาย ๆ วิธี แต่เขาอาจจะใช้วิธีอื่นอยู่อ่ะอย่างเช่นคนลดน้ำหนักอะไรเงี้ยเขาอาจจะใช้วิธี ไอ เอฟ ลดน้ำหนักนะคะ อดอาหารบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่ fasting นะคะ ก็ว่ากันไปก็จะมีหลาย ๆ วิธีนะคะ เราก็นำเสนอสินค้าของเราไปนะ คือลูกค้าบางคนเนี่ยเขาจะใช้วิธีอื่นในการแก้ปัญหาเนี่ยมันก็ได้ความหมายว่าอะไรนะคะ คือคู่แข่งของเราเนี่ยมีสองประเภทนะ คือประเภทที่หนึ่งเนี่ยคู่แข่งทางตรงนะ คู่แข่งทางตรงคือคู่แข่งแบบไหนนะคะ ก็คือขายสินค้าเหมือนกับเรานะคะ แต่ว่าคนละแบรนด์นะคะ ส่วนใหญ่เราจะรู้จักกันดีอันนี้เนี่ยบอกเปรียบเทียบได้เลย ถ้าเกิดมันเป็นสินค้าที่แบบเหมือนกับเรานะคะ แต่ว่าอยู่คนละแบรนด์กัน เราก็บอกเปรียบเทียบไปได้เลย เพราะส่วนใหญ่แล้วสินค้าที่อยู่ในท้องตลาดทำไมคะ เราก็จะรู้จักเกือบเกือบทุกแบรนด์อยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็เอามาเปรียบเทียบแล้วก็ เอ่อพูดให้เขาฟังนะคะ ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ แล้วก็คู่แข่งประเภทที่สองนะคะ คู่แข่งประเภทที่สองก็คือคู่แข่งทางอ้อมนะคะ คือทำไมคะ เป็นการแก้ปัญหาแบบอื่นนะคะ ที่ไม่ได้ใช้สินค้าเหมือนเรานะคะ แต่เป้าหมายผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยมันจะเหมือนกันนะคะ เขาก็จะใช้วิธีการอื่นนะคะอ่ะอันนี้หลายคนอ่ะมองข้ามมากทำไมคะ แต่เชื่อไหมเราเสียลูกค้าในแบบนี้เยอะมากนะคะ เพราะเราไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงถูกต้องไหมคะ พอทำไมคะ พอมันเป็นพอมันไม่ใช่สินค้าแบบเดียวกับเรา เราก็ไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไง มันทำให้เราเสียลูกค้าในกลุ่มนี้ไปเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเรานึกไม่ออกว่ามันจะเปรียบเทียบยังไง เพราะวิธีการใช้วิธีการเออนั่นมันมันมันคนละอย่างกันมันแตกต่างกันใช่ไหมเราก็เลยไม่รู้ว่ามันควรจะเปรียบเทียบยังไง นั่นแหละเป็นจุดสำคัญว่าทำไมเราจะต้องศึกษาแล้วก็รู้จักลูกค้าของเราก่อนว่าลูกค้าของเราเนี่ยเป็นประเภทไหนนะคะ และเราก็ถึงแบบค่อยนะคะ ไปวิเคราะห์แล้วก็หาคำตอบให้กับลูกค้าของเรานะคะ แต่ถามว่ามันสามารถปิดการขายได้ไหมก็สามารถค่ะ เพราะฉะนั้นนะวิธีการปิดการขายลูกค้าประเภทนี้ก็คือนะคะ การเปรียบเทียบนั่นเองนะการเปรียบเทียบนั่นเองว่าเอ่อเอ่อขั้นตอนในการใช้หรืออาจจะเป็นในเรื่องของขั้นตอนอ่ะความยุ่งยากอะไรเราก็ดูเปรียบเทียบกันไปนะคะ ว่าข้อดีข้อเสียแต่ละแบบอ่ะมันดียังไงนะคะ เราอาจจะยกตัวอย่างอ่ะพี่ถ้าเกิดพี่ทำแบบนี้มันดีอย่างนี้มันเสียอย่างนี้ ถ้าพี่ทำแบบที่สองมันก็จะดีอย่างนี้มันจะเสียอย่างนี้ เราก็เปรียบเทียบให้เขาฟังแต่ละแบบนะและแบบของเราเนี่ยมันดียังไง มันเหมาะสมกับเขายังไง กับลูกค้าเนี่ยคือต้องแบบพูดให้เขาเห็นภาพว่าสินค้าของเราเนี่ยมันเหมาะสมกับลูกค้าที่สุด แล้วมันก็ดีกับลูกค้าที่สุดนะคะ เออ ประมาณนั้นนะคะ เหมาะกับการใช้ชีวิตของลูกค้าเขายังไงบ้างนะคะ บางทีถ้าเกิดเขาไปใช้แบบอื่นอาจจะต้องใช้เวลาเยอะนะคะ แต่ถ้าเกิดใช้แบบของเราสะดวกสบายรวดเร็วนะคะ ไม่ต้องใช้เวลานานนะคะ แล้วก็เอ่อแล้วก็เหตุผลอะไรที่ลูกค้าถึงต้องเลือกสินค้าของเรานะคะ วิธีของเราเนี่ยใช้แก้ปัญหาของเขาได้ยังไง แล้วก็อธิบายไปเลยให้เขาฟังนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีกดติดตามกดกระดิ่ง คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปตลอดกาล